วันนี้ก็เป็นเสาร์ที่สองของเดือนมกรานะคะ ก็คือจะเป็นวันเด็กเนาะตามที่ เรารู้กันทั่ว สากลเลยแหละ ก็คือวันนี้นะคะเราก็จะพาเด็กๆนะคะ มาเที่ยวนะคะ เที่ยววันเด็กที่เกาะกลางน้ำที่ศรีสะเกษนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะว่าภายในจะมีของมากมายหรือว่ามากมายหรือว่าจะสนุกสนานมากแค่ไหนนะคะ เพราะว่าวันเด็กเราก็ย้อนไว้นิดนึง เราก็จะมีทั้งเด็กมาแล้วก็ผู้สูงอายุก็คือย่าของเรานั่นเองมาด้วยนะคะ ก็คือย้อนวัยวันเด็กเนาะเขาก็จะอยากมาด้วย ก็โอเคเดี๋ยวเราไปชมข้างในกัน ตอนนี้เราก็กำลังเดินเข้าไปนะคะ เราก็มีของเยอะแยะมากมายเลย นี่ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าค่ะ นี่ทีมงานของเรา นี่เด็กเด็กโต เออ เด็กเตอเด็กย้อนวัยนี่เด็กมากเด็กกว่าเพื่อนด้วย เออ <laughs> รถค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะคะ ถ้าเรามาเราต้องมาตั้งแต่เช้าๆนะคะ แต่ก็อย่าลืมนะคะ เขาก็มีกิจกรรมให้ทำมากมายเลยนะคะ ก็คือใครที่แบบมีเด็กนะคะ ก็พาเด็กมาร่วมมาทำกิจกรรมกันนะคะ นี่ก็จะเป็นทางเข้านะคะ จัดโดยเทศบาลเมืองศรีสะเกษนะคะ เขาก็จะมีจัดทุกๆปีนะคะ ให้เด็กเข้ามาเนาะ ก็เดี๋ยวเราไปดูข้างในกัน กิจกรรมดีๆสำหรับเด็กๆเลยนะคะ ก็คืออ่าพื้นที่ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นศูนย์รวมนะคะ จัดโดยเทศบาลเมืองศรีสะเกษนั่นเองนะคะ ก็คือจะเป็นของศรีสะเกษนะ ก็ เด็กๆนะคะ ของใครที่มานะก็มาร่วมกิจกรรมทำกิจกรรมนะคะ มีให้เด็กทุกคนทำกิจกรรมก็จะมีของแจกมากมายเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปเล่นกันแต่เขาจะให้เราหรือเปล่าเราก็เคยเด็กมาเนาะ เออเดี๋ยวเราก็จะ นี่เด็กของเราเตรียมทั้งกระเป๋าเตรียมตัวเตรียม ใจมาทุกอย่างเลย ก็เดี๋ยวเราไป วันเด็กย้อนวัยกัน เรามีเด็กทุกรุ่นทุกสมัยเลย เด็กตั้งแต่หกสิบปีที่แล้วก็ยังมี มีมาด้วย ก็จะเป็นประมาณนี้ก็โอเค เดี๋ยวเรา ก็จะถึงงานกันแล้วไป นี่คึกคักมากข้างในคึกคักมากบอกเลยว่ามีหลายจุดหลากหลายที่จะให้เด็กร่วมกิจกรรมมากเลยนะคะ ก็ได้มาถึงตรงวันเด็กแล้วนะคะ นี่ นี่เลย ว้าว ไปเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกัน เราจะไปตรงเต็นท์แรกก่อนเหรอเขาแจกอะไร
ค่ะอย่ามึงไปบอกกับไอ้ไปว่าเขาเรียบไหน
อยากเห็นป่า
ถึงแล้วเดินข้ามถนนเลยนะครับ อย่าเดินกลางถนนนะครับ เดินชิดขอบทางไว้นะครับ ระวังรถนะครับ
กรรมอ่ะให้เด็กหน่อยต่อแถวเห็นกิจกรรมแต่ละหมองแต่ละหมอง
นี่นี่ เนี่ยมันก็จะมีฐานลูก อ่า ไป
ชอบปั๊มหัวใจมากเลยรอบที่แล้วอ่ะ
แล้วก็จะมีให้เด็กๆร่วมกิจกรรมมากมายเลย เนี่ยเนี่ยไปเข้าแถวดูลูกนี่นี่เขาจะให้ทำอะไรแล้วๆไปดู ติวเข้าไปลูก เข้าแถวเล่นกิจกรรม นี่ไงเขาแจกขนมไปเอาเลยแล้วไปเข้าแถวลูกคิวเข้าแถวเลยลูกนี่ คิวนี่เข้าแถว นี่เขาก็จะแจกให้ติวติวไปเข้าแถวเลยลูก เข้าแถว ว้าว ว้าว เตียวฝั่งนี้ก็ได้ลูกเตียว เตียวเตียว เตียว เตียว เตียวคิวเนี่ยนี่ลูกสมุดหนังสือเตียว เนี่ยสมุดหนังสือเอาไหม เตียว เนี่ยสมุดหนังสือเอาไหมลูก นี่เข้าคิวสมุดหนังสือ
รับขนมเสร็จอย่าลืมเล่นกิจกรรมของมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติด้วยนะครับ กิจกรรมที่หนึ่งครับจะเป็นกิจกรรมวูดบอลครับ กิจกรรมที่สองจะเป็นการฝึกความแม่นยำครับ โดยการ โยนลูกบอลให้ลงหลุมครับ แล้วก็กิจกรรมที่สามจะเป็น
นี่เข้าแถวเล่นกิจกรรม
กิจกรรมบอร์ดเกมครับ จากศูนย์นันทนาการของมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตศรีสะเกษครับ
เก่งมากเลย อ้ายคิวได้ขนมเลยเอ้ย เย้ สุดยอดเลย
เออเออ เราเราเมตตาเด็กๆด้วยนะลูกเด็กเล็กๆนะโอ้ย เออใจเย็นใจเย็นใจเย็น เอออย่าอย่าร้องไห้นะลูกนะ เออผู้ปกครองถ้าทำให้ลูกตกใจต้องขออภัยนะคะเอาจากไหนเอาผู้ปกครองเอาจากไหน
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ หนึ่ง
เอาเอาเอา เอ้ย
โอเคหนึ่งสองสามสี่
สุดท้ายสุดท้าย สุดท้าย
สุดรอรอรอบถัดไปโอเค
กอดกันกอดกันไม่ใช่จับมือจับมือเฉยจับมือจับมือ
รอรอรอบถัดไป
ง่ายๆเลยค่ะ แบบเดิม จับหูนะคะแล้วก็ยกมือ
ที่แจกขนมนะคะ ว้าวสวัสดีค่ะ
ถ่ายวิดีโอให้ลูก ขอบคุณค่ะด้วยนะ ขอบคุณขอบคุณค่ะด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะด้วยค่ะ เอากระเป๋าไหมลูก กระต่าย กระต่าย ดูก่อนดูก่อนเก่งมากเลยด้วยถูกต้องค่ะ รับรางวัลได้เลยค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับชื่ออะไรครับ ค่ะ ชื่ออะไรคะ น้องอะไรนะ ต่อเลยค่ะ ลูก
ลิง
ลิงชิมแปนซี
ลิง
ชิมแปนซี
ลิงชิมแปนซี
ลิงชิมแปนซี
ลิงชิมแปนซีใช่ไหมคะ ใช่ด้วยเก่งมากค่ะ
ใช่ด้วยโอเค
รับรางวัลเลยค่ะ
ไปรับรางวัลเล
รางวัลเราแจกไม่ทันแล้วค่ะ
ย
รางวัลเยอะมาก ติดท้ายถูกทุกคนเลย อ่ะสัตว์อะไรเอ่ยค่ะ มีสี่รูป
ว้าว ไม่เอาอยู่ เอาขนมได้ไหมขนมได้ไหม ขอบคุณค่ะ
รับรางวัลเลยค่ะ
รับรางวัลลูกรอแป๊บนึงนะ
น้องขอบคุณขอบคุณแปลว่าอะไรคะ สัตว์อะไรเอ่ย อันนี้รูปอะไร อันนี้รูปอะไร
ไหน
หอยเชอรี่
โอเค
ใช่ไหมคะหอยเชอรี่เฉลย ใช่ อ่ะรับรางวัลเลยค่ะ
เย
ขอบคุณท่านที่จับไก่ดาวของทางบูธของบ้านพักเด็กเรานะคะ
้
ได้รางวัลทุกราง
จะเป็นตรงจุดคัดแยกขยะนะคะ เร็วเร็วเร็วฝั่งนี้ลูก เร็วขยะอะไรลูก เร็วอย่าเลย ก็พื้นที่ที่จัดตรงนี้นะคะ ของนี่ก็จะเป็นอ่าสถานที่อควาเรียมนะคะ ก็นอกจากจะเป็นจัดกิจกรรมของวันเด็กแล้วนะคะ ก็สามารถมาดูปลาเป็นอ่าที่อควาเรียมได้นะคะ นี่นะคะ พื้นที่ ช่วงนี้ก็ถ้ามาก็แนะนำมาเช้าๆประมาณแปดโมงเจ็ดโมงแปดโมงเขาก็เริ่มแจกกันแล้วนะคะ ช่วงนี้ก็ น่าจะเก้าโมงสิบโมงได้แล้วก็เริ่มของเริ่มหมดแล้วเพราะว่าคนก็เยอะมากมายเลยนะคะ เยอะมาก เนี่ยกิจกรรมตรงนี้ก็ มันเลย เดี๋ยวเราจะ พาเข้าไปดูปลาแล้วก็เดี๋ยวก็จะมีสำหรับเด็กเล่นเนาะสนามเด็กเล่นตรงนู้นด้วยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปดูปลากันด้วย โอเคนะคะสำหรับกิจกรรมวันเด็กนะคะ เป็นเสาร์ที่สองของเดือนมกราของทุกๆปีนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ถ้า ใครอ่ะที่ยังไม่เคยมาเนาะก็พาลูกหลานมาเที่ยวมาสนุกสนานมาทำกิจกรรมนะคะ มาแลกเปลี่ยนความคิดนะคะ มากล้าแสดงออกเนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ถ้าใครชอบนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ กดติดตามกด subscribe กดถูกใจและ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันดาด้วยนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ ดูกิจ ได้เยอะมากๆเลยนะคะสำหรับ ที่เราเข้ามาร่วมเล่นกิจกรรมนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้บ๊ายบายค่ะ